สวัสดีครับ วันนี้ คำถามและคำตอบครั้งที่ 58 ต้องทดสอบ correlation ก่อนหรือหลังการทำให้เป็นตัวแปรหุ่น ขอเชิญร่วมสนับสนุนการจัดทำวิดีโอนะครับ ทางสถิติและวิจัยโดยการสั่งซื้อเสื้อยืด T-shirt นะครับ ในราคาตัวละ 200 บาท ท่านสามารถติดต่อได้ทางอีเมล และเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ ข้างล่างนี้นะครับ สำหรับคำถามจากท่านผู้ชมคลิปนะครับ ก็สอบถามมานะครับ บอกว่าติดตาม นะครับ ผมมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็อยากมีคำถามนะครับ จากการสังเกตว่าการนำเสนอของอาจารย์ ผมมีข้อสงสัยในการนำเสนอ correlation เพื่อดูปัญหา multicollinearity อาจารย์ได้ทำการเสนอ correlation ก่อนที่จะแปลงข้อมูลเป็นตัวแปรหุ่น เพื่อไปทำ multiple regression นะครับ ก็ถือว่าเป็นท่านผู้ติดตามชมที่มีความสังเกตดีนะครับ ผมก็ขอชื่นชมนะครับ แล้วก็มีคำถามครับ เราต้องตรวจสอบ correlation ก่อนหรือหลังนะครับ ในการทำเป็นตัวแปรหุ่น เพื่อจะนำไปวิเคราะห์ multiple regression นะครับ แล้วก็นะครับ ถ้าตรวจสอบก่อนแปลงนะครับ พบ correlation ไม่เกิน 0.75 แต่พอแปลงเป็นตัวแปรหุ่นแล้ว มีความสัมพันธ์เกิน 0.75 สรุปแล้วมันเกิด ขึ้นหรือเปล่าครับนะครับ คำถามตอนแรกนี่ผมยังไม่เข้าใจว่าท่านผู้ชมท่านนี้ได้ทดลองวิเคราะห์หรือยังนะครับ ซึ่งก็เลยแนะนำว่าลองวิเคราะห์ดูนะครับ ก่อนและหลังเปรียบเทียบนะครับ ท่านผู้ชมท่านนี้ก็ทดลองตามนะครับผมก็ดีใจมากเลยครับ ที่ท่านได้ทำการทดลองตาม ว่าพอทำแล้วปรากฏว่านะครับ ก่อนนะครับวิเคราะห์นะครับ correlation น้อยกว่า 0.75 แต่พอแปลงเป็นตัวแปรหุ่นแล้วไปทดสอบ correlation ใหม่นะครับ ก็พบว่า correlation มันสูงเกิน 0.75 นะครับ ซึ่ง แล้วเราควรจะทดสอบก่อนหรือหลังนะครับ ที่ผมให้ทดสอบก่อนและหลังเปรียบเทียบกันนะครับ แล้วก็ อยากจะให้รู้นะครับ แล้วก็พอดูว่ามี correlation กันสูงนะครับ ลองต้องดูว่าเป็นคู่ไหนครับโดยทั่วไปแล้วถ้าตัวแปรมันสร้างมาจากตัวเดียวกันนะครับ มันต้องมีความสัมพันธ์กันสูงแน่ๆนะครับ ซึ่ง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวแปรที่มีหลายกลุ่มนะครับ จะเกิดขึ้นในกรณีที่เป็นตัวแปรที่มีหลายกลุ่มนะครับ แต่ถ้าเป็นไดโคโตมัสมี 2 กลุ่ม เราก็จะ ทำแค่ตัวเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวแปรที่มีหลายกลุ่มนะครับ เช่นมี 3 กลุ่ม 4 กลุ่ม อย่างนี้นะครับ ตัวอย่างผมจะยกเป็น 4 กลุ่มนะครับ ก็คือการศึกษา ไม่ได้เรียน เรียนประถม เรียนมัธยม เรียนมหาลัยนะครับ เวลาเราสร้างเราก็จะสร้างตัวแปรหุ่นแค่ 3 ตัวนะครับ อีก 1 กลุ่มเป็นกลุ่มอ้างอิงนะครับ เพราะว่ามันสร้างมาจากตัวแปรการศึกษาตัวเดียวกันนะครับ มันจะต้องมี correlation กันแน่ๆนะครับ เวลาสร้างนะครับทั้ง 4 กลุ่มนะครับ แล้วเราไม่มีการกำหนดกลุ่มอ้างอิงครับ แล้ววิเคราะห์เลยนะครับ โปรแกรมจะรู้ทันทีว่านะครับทั้ง 4 ตัวนี้เป็นตัวแปรเดียวกันครับ แล้วโปรแกรมมันก็จะดีดออกให้ 1 กลุ่มนะครับ โดยที่เราไม่รู้ว่าจะดีดตัวไหนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราสามารถเลือกเองได้นะครับ ก็จะเป็นการดี เพราะว่าเวลาแปลผลจะได้แปลผลง่ายๆครับ ทีนี้นะครับที่มันรู้ว่าเป็นตัวแปรเดียวกัน เพราะว่านะครับทั้ง 4 ตัวจะมี collinearity กันสูงถึง 1 เลยนะครับ แล้ว ดังนั้นนะครับในการวัดนะครับ เราก็ควรจะวัดก่อนครับ เพื่อให้รู้ว่าตัวแปรทั่วไปนั้นพร้อมจะวิเคราะห์นะครับ ส่วนเมื่อแปลงเป็นตัวแปรหุ่นแล้วมันจะมี collinearity หรือ multicollinearity ในระหว่างตัวแปรหุ่นไหม มีแน่นอนครับ เพราะมันสร้างมาจากตัวแปรเดียวกันนะครับ แล้วทีนี้คำถามน่าจะอยู่ที่ว่า แล้วมันผิดเงื่อนไขไหม ถ้าเกิดเราเอาตัวแปรหุ่นนั้นไปวิเคราะห์ multiple regression นะครับ ก็ตอบว่าไม่ผิดครับ เพราะว่าทั้ง 3 กลุ่มก็คือตัวแปรการศึกษาครับ ไม่ใช่ตัวแปรอื่นนะครับ มันเป็นตัวแปรเดียวกัน แต่เป็นการเทคนิค ที่จะสร้างตัวแปรหุ่นเพื่อแปลผลได้ง่าย นะครับ เนื่องจากมันเป็นตัวแปรเดียวกัน ดังนั้นก็ไม่ผิดครับ สามารถทำการวิเคราะห์ได้ครับ ทีนี้ก็ ท่านผู้นะครับ ถามมาก็บอกว่า นะครับ เหมือนกับที่นะครับทดลองเลยนะครับ ก็พบว่าตัวแปรมัธยมกับปริญญาตรีมีความสัมพันธ์กันสูงเกิน 0.75 นะครับ ดังนั้นนะครับก็ ย่อมต้องเกิดขึ้นแน่ๆครับ เพราะว่าทั้ง 4 กลุ่มนี้นะครับสร้างมาจากตัวแปรการศึกษาตัวเดียวกันครับ ก็มีการปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตัวแปรกลุ่มด้วยนะครับสำหรับการเลือก กลุ่มอ้างอิงนะครับที่ถามมานี้นะครับ ผมก็แนะนำให้เลือกกลุ่มแรกหรือกลุ่มสุดท้ายครับนะครับ เพราะว่าตัวแปรนี้เป็น ordinal scale ครับ เรียงลำดับได้นะครับ ประถมมัธยมปริญญาตรีสูงกว่าปริญญาตรีนะครับ ดังนั้นควรจะเลือกนะครับ ไม่ประถมก็สูงกว่าปริญญาตรีครับ ทำไมต้องเลือกประถมหรือสูงกว่าปริญญาตรีนะครับ เพราะว่าเวลาแปลผลนะครับ มันจะแปลผลได้ง่ายกว่านะครับ การเลือกนะครับกลุ่มอ้างอิงตัวแรกหรือตัวสุดท้ายจะมีผลต่อค่าสัมประสิทธิ์ของ regression นะครับ ถ้าเกิดเลือกนะครับ ตัวแรกนะครับอาจจะทำให้ค่าสัมประสิทธิ์เป็นลบนะครับ ถ้าหากเราได้ค่าสัมประสิทธิ์เป็นลบลองเปลี่ยนนะครับเป็นกลุ่มอ้างอิงเป็นกลุ่มสุดท้ายครับ พอเราเลือกกลุ่มอ้างอิงเป็นกลุ่มสุดท้ายนะครับค่าสัมประสิทธิ์ในการวิเคราะห์ก็จะกลับทิศทางครับ เป็นบวกนะครับดังนั้นถ้าเราสามารถกลับทิศทางได้นะครับผมแนะนำให้เลือกนะครับค่าสัมประสิทธิ์ที่เป็นบวกครับเวลาแปลผลง่ายและผู้อ่านเข้าใจได้ดีนะครับ ซึ่ง อันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับว่า เวลาเลือกกลุ่มอ้างอิงก็อาจจะต้องดูว่าค่าสัมประสิทธิ์เวลาวิเคราะห์แล้วมันมีทิศทางเป็นบวกหรือลบครับถ้าเป็นลบนะครับลองกลับด้านครับ ให้เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อให้ค่าสัมประสิทธิ์นั้นเป็นบวกเวลาเป็นบวกแล้วแปลผลง่ายผู้อ่านเข้าใจครับ ทีนี้อธิบายเพิ่มเติมครับเวลาวิเคราะห์ถดถอยพหุนะครับเวลาเราจะวิเคราะห์เราต้องทดสอบตัวแปรอิสระก่อนว่ามีความสัมพันธ์กันไม่สูงเกิน 0.75 นะครับ บางท่านก็อาจจะไม่เกิน 0.6 นะครับแล้วแต่สำนักนะครับ อย่างเช่นตัวแปรอิสระที่ใช้ในการศึกษาเช่นเพศอายุการศึกษาอาชีพรายได้นะครับ ทดสอบดูนะครับเราทดสอบ correlation แล้วไม่พบสหสัมพันธ์กันหรือมีความสัมพันธ์กันไม่สูงนะครับ ก็แสดงว่าข้อมูลใช้ได้ครับนำไปสู่การวิเคราะห์ถดถอยพหุในขั้นตอนต่อไปได้ ทีนี้นะครับเมื่อข้อมูลมันใช้ได้แล้วนะครับตัวแปรบางตัวแปรนะครับเนื่องจากว่าเป็นตัวแปรกลุ่มเวลาแปลผลหรือวิเคราะห์นะครับเราไม่สามารถที่จะ นำตัวแปรนั้นเข้าไปในการวิเคราะห์ได้ทันทีเพราะว่า1 2 3 ที่เป็นการกำหนดโค้ดนั้นมันมีนะครับมันไม่ใช่ตัวแปร interval scale นะครับมันเป็นตัวแปรกลุ่มดังนั้นก็จำเป็นต้องสร้างเป็นตัวแปรหุ่นนะครับ ซึ่งจะแยกเป็นประถมมัธยมปริญญาตรีและปริญญาโทนะครับ เมื่อแยกเป็นตัวแปรหุ่นแล้วนะครับถ้าหากเราทดสอบนะครับเราก็จะพบ correlation กันในระหว่างตัวแปรหุ่นที่สร้างใหม่แน่นอนนะครับ ทีนี้ทำไมมันถึงมี correlation กันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างสมมุตินะครับนี่เป็นข้อมูลสมมุติเกี่ยวกับตัวแปรการศึกษานะครับซึ่งก็จะมีโค้ด 1 2 3 4 นะครับ 1 2 3 4 1 คือประถม 2 คือมัธยม 3 คือปริญญาตรี 4 คือปริญญาโทนะครับอันนี้คือข้อมูลนะครับ ที่ยังไม่ได้แปลงเป็นตัวแปรหุ่นเวลาเราทำเป็นตัวแปรหุ่นนะครับผมก็แนะนำให้แยกเป็นกลุ่มๆนะครับประถมนะครับถ้าไม่ใช่ประถมเป็น0ถ้าใช่นะครับก็คือ1นะครับ ตัวอื่นไม่ใช่ก็เป็น 0 ถ้าเป็นมัธยมครับ 2 คือมัธยมคือใช่นะครับ ถ้าไม่ใช่ 2 ก็เป็น 0 นะครับ นี่ก็เป็น 2 ก็ 1 ครับ อันนี้ไม่ใช่ 2 ก็ 0 นะครับ ทีนี้มาดูปริญญาตรีครับ ปริญญาตรีคือโค้ด3นะครับ ปริญญาตรีคือโค้ด3 3 3 นะครับนี่ก็เปลี่ยนเป็น 1 1 นะครับ ใช่ปริญญาตรีก็คือ 1 ไม่ใช่ก็คือ 0 นะครับ อันนี้ก็ 3 ก็คือ 1 อันนี้ก็ 3 ก็คือ 1 นะครับ ถ้าใช่ปริญญาตรีคือ 1 ถ้าไม่ใช่คือ 0 ปริญญาโทขึ้นไปนะครับ ปริญญาโทขึ้นไปคือโค้ด4นะครับ โค้ด4 4 นะครับ ก็ 1 1 นะครับ ที่ไม่ใช่ปริญญาโทก็เป็น 0 นะครับ ดังนั้นจะเห็นว่าถ้าตัวแปรกลุ่มไหนมันเป็นค่า 1 ตัวอื่นๆก็จะเป็น 0 นะครับ ดังนั้นนี่คือตัวแปรเดียวกันครับ เวลาวิเคราะห์ correlation นะครับ ก็ย่อมต้องมีความสัมพันธ์กันสูงแน่ๆ เพราะว่ามันสร้างมาจากตัวแปรการศึกษาตัวเดียวกันครับ เวลาวิเคราะห์นะครับ เราก็ต้องนำเข้าแค่ 3 กลุ่มครับ แล้วก็เลือกนะครับ อาจจะเลือกกลุ่มอ้างอิงเป็นตัวแรกหรือตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้เรามาเลือก อีกทีก็ได้ครับ หรืออาจจะสร้างมาทั้ง 4 กลุ่ม แล้วก็ทดลองเลือก อาจจะเอากลุ่มประถมก่อนก็ได้ครับ แล้ววิเคราะห์ดูค่าสัมประสิทธิ์ของสมการ ที่ได้นะครับ มันเป็นบวกบวกไหมนะครับเพราะว่าเวลาโชว์ใน สมการถดถอยพหุนะครับ ตัวแปรที่ไม่ได้ถูกเป็นตัวแปรอ้างอิงนะครับ หรือตัวแปรกลุ่มอ้างอิง มันก็จะมีค่าสัมประสิทธิ์ถดถอยพหุนะครับ ซึ่งมันจะแสดงค่าไซน์เป็นบวกหรือลบนะครับ ถ้าตัวที่เลือกนะครับ มันมีไซน์เป็นบวกก็โอเคครับ แต่ถ้ามีไซน์เป็นลบผมแนะนำให้เปลี่ยนนะครับ เวลาแปลผลจะแปลผลได้ง่ายกว่าครับ ก็นะครับนี่คือนะครับสาเหตุที่นะครับเราจะทดสอบนะครับ correlation ก่อนที่จะแปลงเป็นตัวแปรหุ่นครับ เพราะว่าถ้าเรามาทดสอบตอนหลังที่แปลงเป็นตัวแปรหุ่น เราจะเจอปัญหา ความสัมพันธ์กันสูงในกลุ่มตัวแปร ที่สร้างขึ้นมานะครับ หรือตัวแปรหุ่น ซึ่งนะครับเราก็รู้อยู่แล้วมันคือตัวแปรเดียวกันครับ ดังนั้นก็นะครับไม่จำเป็นจะต้องเสนอครับ เพราะเรารู้ว่านี่คือ ตัวแปรเดียวกัน แล้วก็สามารถวิเคราะห์ได้ทันทีครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน YouTube ชอบใจให้กำลังใจกรุณากดไลค์ให้ด้วยนะครับ ต้องการแบ่งปันกรุณากดแชร์ ต้องการติดตามกรุณากด Subscribe ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ